บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดคุณว่าสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี เดี๋ยวเที่ยงนี้พอดีมีโอกาสได้เลาะห้วยนะครับผม เดี๋ยวพาไปยามจันทร์รอบเที่ยงนี้รอบรอบกลางวันนะครับผม ว่า จันทร์เราจะมาจะรันหรือเปล่า เอฟ ซี นะ อ่านี่ก็เป็นห้วยเป็นปล่อยน้ำครับผมน้ำมันแห้งนะครับผม เอฟ ซี นะนี่ ห้วยเทิงนะครับผมห้วยเทิงนะครับผมห้วยนาร่อยนะครับ เอาไว้เบิกจันทร์จันทร์ผมย้ายลงน้ำมือเช้าผมเพราะว่าปล่อยน้ำมาว่าน้ำแห้งปะ ผมเลยย้ายลงตามน้ำนะครับ เอฟ ซี นะเดี๋ยวเที่ยงนี้เขาสิมายาม ตอนเที่ยงพอดีว่ามีโอกาสได้ลงเอาควายเข้าห่มนะครับผม ก็แวะเลยไปเอาไปเบิ้งปลาจันเลยครับผมไป เอฟ ซี จะออนไลน์นะครับผมบุ๊ก ตัวแรกกัน ฮะตัวแรกก็รันเลยครับรันเลย เอฟ ซี นะ โอ้ มันรันจริงโอ้ตัวสองก็รันตัวสามก็รันโอ้รันสามตัวดีกันเลย เอฟ ซี นะ เอา โอ้ น้ำแห้งใส่ปลาสิลบแดดนะครับผมลบ ลบไพ่นั้นน้ำแห้งนะ เอฟ ซี นะ นะก่อนจบคลิปก็ฝากกดติดตามกด อ่า เป็นกำลังใจด้วยครับผม เอฟ ซี ตัวแรก ไอ้บู โอ้ บูไอ้บู ไอ้บู ไอ้บูไอ้บู อ่ะบูบูเอา ยามจันทร์นะผมจบเที่ยงพอดีมีโอกาสเอาควายเข้าห่ม ก็เลยเอาเลยเบิ่งจันทร์เลยผม จันไหลพี่น้องเอ้ยไม่น่าเชื่อครับผมว่าจัน น้ำแห้งปลาหามองลบนะครับผม เอฟ ซี อ่า ยามกับเว้นครับเซ่ๆแล้วครับ เอารันแล้ว หมึกตัวสอง ตามตัวเลี้ยงก็เรียกผม โอ้นี่ไอช่อนไอช่อนนะไอช่อน ไอช่อนเล็กครับผม เอาข้อหน่อย ข้อหน่อย หน่อยเอาอุ้ย อย่า หน่อย นี่ปลาหน่อยพี่น้องเลย มีปลาน้อยๆนะครับผม อ่ะต่อไป ไม่รันเร็วเถอะ ปลาบุเขาก็รันแล้ว รันดีแต่ว่า มาตัวสามใช่ไหมไปไงไป ติดตามไปเลย ลันลายตัวเตอเพราะว่าน้ำแห้งเลยนะ น้ำแห้งจะว่าปลาหามังลบนะครับผม นี่ก็ลันนะครับผมอีกทีนะ แต่ว่ามีปลาน้อยๆหน่อยนะครับผมอีกที ตั้งกล้องก่อนครับ เอฟ ซี กล้องสั่นเยอะๆกันนะเพราะว่ามัน คนถ่ายบุญหายนะครับ ทำเอง ขอเยอะ ลุก หัว ใส่ละ โอ้หลอกไปปลาหลอก โอ้ยครับผม โอ้ย หลอกยังเป็นเว้ย เห็นว่าปลาปกติหลอกกันครับปลาหลอก ไป เดินยาวไปเดี๋ยว แต่แล้วก็ไม่ลันนะครับ นี่ก็ไม่ลัน โอ้ย ลันสามตัวแต่ปลาคอกับปลาบูนะครับผม เอฟ ซี นี่ก็ไม่ลัน อ๋อคือบนนี่ เอามองไกลๆเห็นลันหนึ่งตัวนะ เห็นลันหนึ่งตัว มามาลุ้นกัน มันจะลันจริงหรือลันหลอกนะครับผม เอฟ ซี แต่ผมว่าน่าจะลันหลอก ก็ไม่ประมาท เปิดฝามาเลย อิลีโอ้ เหี่ยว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  แล้วมีสมองผมบลันหมดแล้ว โอ้ลัน ลันอยู่สามตัว ถึงลันลันหลอกเป็นหนึ่งตัวนะครับ เอฟ ซี นะ ฮะกะ เป็นยังครับผมก็เป็นบ่ได้ตั้งใจมายามจัน แต่นี่ถือว่าโอ้พอ พอรุ่นครับพอตื่นเต้นนะ เอฟ ซี นะ โอเคครับขอบคุณการรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีครับ